ต้องบอกว่านี่คือตำนานฮะในการเปิดราคามาที่ 33,990 บาทกับ Mi 11 Ultra ซึ่งมีแค่ 100 เครื่องในประเทศไทย ณ ตอนนี้นะครับ 2 ทุ่ม 32 ก็กดดูตอน 2 นาทีแรกก็หมดแล้วตั้งแต่ 2 ทุ่ม 2 นาที <laughs> ก็รอดูแล้วกันว่าจะเติมของไหมนะฮะ ใครสนใจเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอย่างไรครับ ตำนานตัวนี้ Mi 11 Ultra ที่มีจอหลัง 1.1 นิ้วด้วย ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมพัดจาก 3PAT Review นะฮะ เครื่องนี้นะครับคือ Mi 11 Ultra นะฮะ ซึ่งจุดเด่นเขาแน่นอนครับก็คือเรื่องของจอหลังครับ ที่จะมีจอหลังตรงนี้ติดขึ้นมาขนาด 1.1 นิ้ว มีความคมชัดดีมากๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงตัวหนังสือต่างๆ สามารถที่จะ custom เองเป็นรูปภาพเป็นเวลา หรือใช้เป็นการเหมือนเซลฟี่กล้องหลังแบบนี้นะครับ ก็สามารถขึ้นรูปให้เราเห็นในตัวกล้องได้ด้วย มีความเป็นประโยชน์แหละว่าสมมติว่าเราเอากล้องหลังมาถ่ายเราเป็นมุมมองกว้างนะครับ หรืออยากได้ความคมชัดที่ชัดจริง ๆ ของกล้องหลังอะไอจอแบบนี้มันก็ช่วยได้ แต่พูดกันแบบแบไต๋หมดเปลือกตรงนี้เลยว่าเฮ้ยมันดีหรือเปล่าไอจอแบบเนี้ยมันใส่มาโหเถอะท้าเหมือนกันนะเพราะหน้าจอใหญ่เครื่องหนักแบบนี้นะครับมันจะเป็นอย่างไร ผมบอกกันตามตรงเลยนะครับว่าสิ่งแรกเนี่ยคือมันหนาออกมาจากตัวเครื่องเยอะนะครับแล้วตัวเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักมากพอสมควรเลย น่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่หนักที่สุดเท่าที่ผมเคยรีวิวมาเลยนะครับไม่นับพวกฝาพับ หรือแบบที่เป็นจอพับได้อะไรแบบนั้นนะฮะตัวนี้หนักมากๆที่เราถือมา จอเนี้ยถ้าคุณสังเกตดีๆ เมื่อเทียบกับ Samsung Galaxy S20 อย่างเงี้ย S21 นะครับจะเห็นว่ากล้องหลังอ่ะมันจะนูนออกมาเยอะนะครับแล้วมันก็จะมีการเว้าตรงนี้ไปนะครับทำให้เสียพื้นที่ไปโดยเปล่าประโยชน์Mi 11 เนี่ยเพิ่มพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมานะครับเพื่อทำเป็นหน้าจอหลังนั่นเอง ก็เรียกว่าใช้พื้นที่ที่ให้เป็นประโยชน์มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามครับการจับถือเนี่ยมันก็รู้สึกว่าตอนแนวตั้งเนี่ยมือผมไม่ใหญ่อาจจะพอได้นะครับ แต่ถ้ามือแนวนอนแบบนี้เนี่ยเพื่อการเล่นเกมต่างๆนะครับรู้สึกได้เลยว่าการเล่นเกมเนี่ยมันก็จับถือแปลกๆเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเขาเป็นตำนานคุณอาจจะว่าเขามากไม่ได้นะครับ เราจะติอะไรก็ตามนะ ตอนนี้ก็ของก็น่าจะไม่มีแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยเรามาดูข้อดีเขาดีกว่าครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับMi 11 Ultra ตัวนี้เนี่ยให้มาจัดเต็มจริงๆฮะ ไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างฮะ ใน keynote เปิดตัวนะครับ ต้องบอกว่าเขาจัดเต็มจริงๆฮะทุกคนฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้องเองนะครับ เรื่องของ CPU หน้าจอ ดีไซน์ สีมี 2 สีคือ Ceramic White ที่ผมถืออยู่นี้ และ Ceramic Black นั่นเองครับ กล้องหลังที่ให้มาเป็น 3 ตัวนะครับ พร้อมกับ TOF วัดระยะแบบ Multi Point นะครับ คือวัดได้หลายจุดนะครับ เพื่อความเที่ยงตรงของวัตถุวัดวัตถุได้ดีมากขึ้นนะฮะ แล้วก็สีเนี่ยสวยทั้ง 2 สีเลยนะครับ จอหลังเหมือนกันนะ โมดูลกล้องหลังสีดำเหมือนกัน กล้องหลังใส่แม่สูงสุดนะครับที่ 50 ล้านพิกเซลเลยฮะ ตัวนี้เนี่ยชัดมากๆนะครับ โดยเป็นเซ็นเซอร์ที่เป็น GN2 นะครับ 50 ล้านพิกเซลในเซ็นเซอร์หลัก ขนาด1ส่วน 1.12 นิ้วนะครับ ใหญ่มาก OIS กันสั่นในตัวนะครับ ระยะที่ 24 เมล f 1.95 แล้วก็อีก 2 ตัวเนี่ยจะเป็น Sony IMX 586 นะครับ เป็น 48 ล้านพิกเซล Ultra Wide นะครับ แล้วก็ 128 นะครับ ตัวนี้ที่เป็น Ultra Wide นะครับ และอีกตัวนึงเนี่ยจะเป็นกล้องซูม 5 เท่านะครับ ไฮบริด 10 เท่า และก็สามารถ digital zoom สูงสุดได้ที่ 120 เท่านั่นเอง ใส่มา 3 ตัวนะจ๊ะ นี่นะครับ DTOF ที่ผมพูดไปนะครับ ซึ่งการที่เขาใส่กล้องแบบนี้เนี่ยเขาทำให้เขาได้คะแนนเยอะมากเลยนะฮะ DxOMark เนี่ยบอกว่าตัวนี้เนี่ยคือสมาร์ทโฟนที่ถ่ายภาพนิ่งนะครับได้ชัดที่สุดในโลกเลย การซูมเข้าไปนะครับระดับ 120x เนี่ยคือแบบ ยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาได้จริงๆเลยนะครับ เยอะมากนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเทียบกับเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วของกล้อง compact นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยสว่างไสวกว่าในการถ่ายยามค่ำคืน ก็เรียกว่าใช้ซอฟต์แวร์มาช่วยแหละ ซึ่งการถ่ายรูปภาพต่างๆนะครับ คุณต้องบอกว่ามันสวยมากๆ อย่างข้าวด้งแบบเนี้ย สวยงามสีอิ่มจริงๆครับ แล้วก็การถ่ายรูปแบบต่างๆ มากมายที่ผมไปลองมานะครับ ถ่ายน้องเดซี่นะครับ ถ่ายย้อนแสง ถ่ายเป็นในส่วนของวัตถุต่างๆ หรือจะเป็นการซูมไปนะครับ 5x ที่เป็นระดับ Optical Zoom อยู่นะครับ ก็สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนโดยที่ภาพไม่ได้แตก ไม่ได้มีขอบม่วงให้เราเห็นเลยนะครับ หรือจะเป็นเข้าไปเป็น 10 เท่า Hybrid Zoom ที่ยังไม่สูญเสียความละเอียดนะครับ ก็ยังคมชัดอยู่ และอย่างที่บอกฮะ ยุ่งเรื่องชาวบ้านเขานะฮะ 120 เท่าฮะ ไกลสุดๆเลยนะครับ ในตึกเขาเนี่ยยังเห็นเลยนะว่าเปิดไฟนีออนอย่างไรเป็นดวงอย่างไร ว้าว ก็เรียกว่าเอามาใช้จริงมันก็คงไม่ได้มีความคมชัดเท่าไหร่หรอกนะครับ เอาไว้ซูมพวกยุ่งเรื่องชาวบ้านหรือว่าอ่านป้ายแบบอยากไปดูป้ายที่เขาขายที่ไกลๆที่เกียจเดินไปดูขับรถไปใช่ไหมฮะ ก็เอาซูมไปก็ได้เหมือนกัน ก็กิมมิคหนึ่งแหละที่ทุกคนคงรู้กันว่าไอ้ซูมไกลๆมันก็ใช้ได้ประมาณนี้ทุกค่ายนั่นเองครับ โดยหน้าจอนี้นะครับมี finger scan บนหน้าจอด้วยเป็นหน้าจอระดับ 2K 6.81 นิ้ว WQHD Plus AMOLED Quad Curve Display นะครับ หน้าจอเป็น Dot Display 20:9 ครับ ความละเอียดสูงสุดที่ 3,200 คูณ 1,440 พิกเซลเลย และเขาเนี่ยยังสามารถจะเร่งความสว่างสูงสุดได้ที่ 1,700 nit ว้าว 1,000 nit ก็เยอะแล้วนะ นี่ 1,700 เลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ เป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ แต่ต้องบอกว่าจากการทดสอบตัวเนี่ยเขารองรับทั้ง HDR10 Plus นะครับ Dolby Vision DCI-P3 แล้วก็หน้าจอนี้เนี่ยยังเป็น Two Tone Color ด้วยนะครับ มีค่า Delta E อยู่ที่ 0.41 นะฮะ มี Adaptive Sync นะครับ คือสามารถปรับจอได้นะครับที่ 120 Hz ด้วย กลางแดดจะเป็นอย่างไรฮะหน้าจอตัวนี้ฮะ เห็นว่าเทพนักเทพหนาไปดูกันครับ นี่ฮะผมไปลองมาแล้วครับในกลางแดดนะฮะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้แดดค่อนข้างแรงนะครับ เวลา 4 โมงกว่า เห็นไหมครับ ให้โดนแดดเต็มๆเลย อันเนี้ยเร่งความสว่างของหน้าจอสูงสุดแล้วนะฮะ ทั้งเงาโดนเงาบังหน้าจอเงาไม่บังนะครับ ดูที่ความสว่างของตัวหนังสือของ โลโก้ของฟอนต์ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าสว่างไสวอ่านง่ายดี แม้ตัวของ background นี้จะเป็น background ที่ออกดำๆหน่อยนะฮะ แต่ก็ยังที่ว่าแหละครับว่าตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นหน้าจอที่ผมว่ามันก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ ในภาวะปกติเลย สว่างมากๆ เดี๋ยวจะเร่งให้ดูตรงนี้ครับ นี่นะฮะ นี่คือเร่งสุด เนี่ย สว่างมาก เป็นสมาร์ทโฟนที่สว่างที่สุดตั้งแต่เคยรีวิวมาเลยก็ว่าได้ครับ และด้วยการที่เขาใส่มาจัดเต็มนะครับ ทั้งกล้อง ทั้งหน้าจอที่เป็นกระจกหน้าจอ Gorilla Glass Victus ด้วย ถามว่าแบบนี้เนี่ย มันใส่อะไรให้อีก ใส่ 5G จ้า มาพร้อมกับ Snapdragon 888 นะฮะ พูดแล้วนะฮะ ขอขึ้นสเปคให้ดูเลย นี่คือสเปคของเขาครับทุกคนฮะ RAM 12 GB นะครับ ROM 256 GB รองรับ 5G แบบ Dual Standby คุณพระคุณเจ้า พร้อม CPU Qualcomm Snapdragon 888 ฮะ ทุกอย่างจัดเต็มจริงๆ แบต 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จเร็วนะครับ ระดับ 67 วัตต์ ซึ่งรองรับทั้ง Wireless Fast Charge นะครับ แล้วก็การชาร์จแบบมีสาย 67 วัตต์เท่ากัน 0 ถึง 100%เนี่ย เพียงแค่เวลาประมาณ 30 กว่านาที ไม่ถึง 40 นาที ก็เต็ม 100%แล้วนะครับ มี Reverse Charge นะครับที่ 10 วัตต์ด้วย เจ๋งมากครับ ความเร็วในการชาร์จนะครับ ผมทดสอบให้แล้วนะครับ โดยที่ภายในกล่องของ Mi 11 Ultra เนี่ย จะแถมอะแดปเตอร์ 67 วัตต์มาให้เลยตัวปะเอกเลย ส่วนสายชาร์จนะครับยังเป็น USB A to C อยู่นะครับ หัวส้มแบบนี้ที่เราคุ้นเคยกัน นี่ครับ ลองชาร์จไปฮะ 439 นะครับ อยู่ที่ 1%นะครับ ขึ้นมาเลย เอฟเฟกสวยงามนะครับ มี Turbo Charge นะครับ รวดเร็วมากๆฮะ วิ่งไปจ้ะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยรวดเร็วจริงๆ เขาบอกว่าการชาร์จไร้สายก็เร็วเท่ากับมีสาย อันนี้อยากลองมากเลยรอในอนาคตถ้ามีโอกาสนะครับ โดยที่เขาเนี่ยจะมาพร้อมกับ ความเร็วระดับแทนแทนแทนเท่าไหร่เอ่ย 790,000คุณพระ เกือบเกือบ800,000แล้วนะฮะ เยอะมากนะครับตัวนี้ Geekbench 5 นะครับ ได้มา Single Core ที่ 1,123 และ Multi Core ที่ 3,649 นั่นเอง Snapdragon 888 ตัวนี้นะครับ เป็นเทคโนโลยีระดับ 5 นาโนเมตรครับ จับคู่กับ GPU Adreno 660 ชิปโมเด็มเป็น X60 5G นะครับ แล้วก็ 6 Gen AI Engine ด้วย มี T-Phase Cooling Technology ครับ ที่ต้องบอกว่าเขาระบายความร้อนได้ดีมากฮะ เนี่ยเห็นเครื่องแบบนี้นะฮะ ค่อนข้างหนาแบต 5,000 มันจะระบายความร้อนดีไหมฮะ ใหญ่ขนาดนี้ ดังนั้นเนี่ยไปดูเรื่องการเล่นเกมกันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่หน้าจอก่อนนะครับ มีเทคโนโลยี MEMC นะครับ มีเทคโนโลยีการปรับความละเอียดนะครับ คุณภาพวิดีโอให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ เราสามารถปรับได้เยอะมากนะตรงนี้ ณ ตอนนี้ผมเปิดเป็น 120 Hz ด้วยนะครับ มี AI ปรับปรุงคุณภาพของภาพด้วยนะครับ เวลาเราดูวิดีโอต่างๆ รวมถึง AI SDR นะครับ อย่างที่บอกว่าหน้าจอเนี่ยรองรับทั้งตัวของ Dolby Vision และ HDR10 Plus ครับ MEMC ที่ช่วยทำให้ภาพเนี่ยมีความ smooth มากขึ้นนะครับ เวลาเราดูวิดีโอต่างๆ มันก็สามารถอัพ frame rate ขึ้นมานะครับ ใช้ซอฟต์แวร์ช่วยด้วย นี่นะ 120 Hz นะครับ ที่ WQHD Plus ได้ครับ สุดยอดจริงๆฮะ หน้าจอนี้ปรับแบบ Adaptive นะครับ คือถ้าไม่ใช้เขาก็จะลงไปที่ 60 ได้โดยอัตโนมัตินั่นแหละ 90 ก็ได้นะฮะ ไปดูเรื่องการเล่นเกมกันดีกว่าครับว่าการเล่นเกมตัวนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ จะร้อนหรือเปล่า จะเล่นลื่นไหมไปดูกัน เริ่มต้นที่ ROV ก่อนเลยนะครับ ROV เนี่ยก็เรียกว่าโหลดเข้าเกมมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ โหลดแบบปึ๊ดๆเลยปึ๊บปึ๊บมาเข้าเกมเลย ว้าว ซึ่งการเข้าเกมมานะครับแน่นอนว่า frame rate ที่ขึ้นมาเนี่ยระดับ 60 61 เฟรมแช่ๆแล้วแหละ ด้วยความแรงระดับนี้นะฮะ การจับถือตัวเครื่องครับ ผมจับถืออย่างค่อนข้างทุลักทุเลเหมือนกันครับ ด้วยมือซ้ายที่มันจะไปติดโมดูลกล้องหลังนะครับ แล้วก็ชุดหน้าจอ 1.1 นิ้วด้านหลังนั่นเอง แต่ถ้าเราพูดถึงนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเล่นเกมเป็นอย่างไรนะฮะ ต้องบอกว่า โอ้โห ด้วยความเป็น Snapdragon 888 นะครับ RAM 12 GB ROM 256 GB และหน้าจอใหญ่ 6.81 นิ้วบึ้มๆ แบบเนี้ย ด้วยหน้าจอ Quad Curve Dot Display นะครับที่ติดฟิล์มกันรอยให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จากการทดสอบหน้าจอโค้งตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาต่อการเล่นเกมแต่อย่างใดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจอลั่นนะ จริงๆเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันฟีเจอร์นะครับที่ป้องกันจอลั่นให้เราด้วยนะฮะ ROV เล่นจนจบเกมไปแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกว่าคอสคิวอะไรกันมันนะฮะ แกล้งเด็กกันไปนะครับ <laughs> ก็จนจบเกมแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ที่เราใช้ไปจะเป็นเท่าไหร่ และความร้อนจะเป็นเท่าไหร่ครับ มาดูกัน เล่นไปทั้งหมดนะครับประมาณ 9 นาทีครึ่งนะฮะ 9 นาที 27 วินะครับแบตเตอรี่ลดไป 4% นะครับ ส่วนความร้อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 30 กลางๆเท่านั้นนะครับ นี่เกมแรกที่เราเล่นนะฮะ ด้านหน้า 30 กลางๆ ด้านหลังนะฮะ ไม่ว่าจะวัดตรงไหนก็ตามนะครับ จะวัดตรงโมดูลกล้องหน้าจอ วัดตรงแบตนะครับ ด้านบนเนี่ยน่าจะเป็นที่อยู่ของชิปเซตต่างๆ มันก็ยัง 30 กลางๆ 34 33 กว่าดูดีนะฮะ โอเคครับ ถ้าเกมแรกเรายังไม่รู้ผลต่อที่เกม 2 ครับกับ Asphalt 9 ครับ จอใหญ่เต็มตาดีมากๆนะครับ และน่าแปลกใจฮะว่ารอบนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอาการกระตุกแปลกๆให้เราเห็นบนสมาร์ทโฟน Xiaomi นะฮะ อันนี้เจ๋งดีครับ ปกติเนี่ยเรามักเจอนะ Redmi Poco มันชอบกระตุกกระตุก เกมนี้ Mi 11 Ultra ไม่เป็นนะฮะ เล่นผ่าน Wi-Fi 6 นะครับ รองรับ Wi-Fi 6 ด้วยลืมบอก นี่ ลื่นๆเลยจ้ะ หน้าจอใหญ่แบบนี้เต็มตาดีมากๆนะครับ ไม่มีการทัชเพี้ยนทัชเอ๋อหรือว่าหน้าจอที่เป็นจอขอบโค้งเนี่ยจะมีปัญหาการควบคุมแต่อย่างใดนะครับ ไปจ้ะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเปิด frame rate ระดับ Max ได้เลยนะครับ แน่นอนครับ ทุกเครื่องที่เคย test มาดีอยู่แล้ว เกมเหล่านี้นะครับ ผมจะเน้นเรื่องของหน้าจอนะว่า เฮ้ย หน้าจอมัน touch ตรงไหมมันสะบัดปืนกระบอกปืนเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจากที่เราทดสอบเนี่ยด้วยหน้าจอมันใหญ่ขนาดนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็การจูนหน้าจอได้ค่อนข้างดีครับทำให้เราสามารถควบคุมได้ค่อนข้างง่ายครับ แม้จอใหญ่ขนาดนี้เห็นปะเล็งต่อเนื่องนะครับ เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้คือต่อเนื่องได้เลยอ่ะ2ช็อตปึ๊บๆเลยเนี่ย1 2นะครับ ทั้งที่ปกติหน้าจอใหญ่เนี่ยมันจะเล็งค่อนข้างยาก มันต้องปัดนิ้วแบบ2ครั้งอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าอาจจะจูนจอมาไม่ดี แต่Mi 11 Ultra ตัวนี้เนี่ยผมยอมรับตรงนี้จริงๆ ดูปุ๊บนะครับ จังหวะนี้1ปุ๊บ2ต่อเลยเห็นปะผมขยื่นนิ้วเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนี่แหละคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคือสมาร์ทโฟนที่เอามาเล่นเกมได้จริงว่ะรู้สึกลืม <laughs> ฝาหลังที่นูนไปเลยนะฮะเอามีดไล่ฆ่าก็ยังได้นะครับเนี่ย นี่ชึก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 ก็เรียกว่า work ดีนะครับ จอเจาะรูมาก็ไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับ นี่ จนจบเกมไปแล้วนะฮะเกมนี้ก็สนุกสนุกขำๆกันไปนะครับวัดความร้อนดูนะครับเล่นมา3เกมแล้วนะฮะก็ประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ37 34 35ร้อนสุดก็คือประมาณช่วงที่เป็นที่อยู่ของบอร์ดและชิปเซ็ตต่างๆนะครับกลางบนนะครับด้านหลังเนี่ยกลับเย็นกว่าหน่อยหนึ่งเหมือนโมดูลกล้องมันจะกันไว้นะครับก็อยู่ที่34 35เหมือนกัน สุดท้ายครับเป็น Call of Duty ไม่ใช่สิ PUBG นะครับ PUBG คุณสามารถเปิดสุดได้เท่าที่ตัวเครื่องรองรับตอนนี้เลยถ้าถามว่าพี่ครับมันเปิด 90 frame rate ได้ไหมเอ่ยลองกด D ให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับได้ครับกดได้แต่ว่ายังไม่มี 90 frame rate ขึ้นมานะฮะก็ใครที่ถามตรงนี้ผมเช็คให้แล้วนะครับว่า PUBG ไม่มีนะจ๊ะส่วนตัวเครื่องที่ความเร็วระดับนี้นะครับคุณสามารถใช้เกมเทอร์โบที่มีมาให้ในตัวเครื่องเนี่ยเพื่อเร่งประสิทธิภาพตัวเครื่องที่เร็วอยู่แล้วได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถบันทึกหน้าจอไปเล่นไปได้ด้วยซึ่งไม่มีอาการกระตุกใดๆให้เห็นเลยภาพที่ได้สีสันเกมแสงเสียงต่างคมชัดแบบนี้ และเสียงลำโพงที่ดังลั่นแบบนี้นะฮะเป็น Sound by Harman Kardon ด้วยนะครับซึ่งลำโพงนี้เนี่ยเป็น Super Linear นะครับเขาจะใช้การจูนเสียงจาก Harman Kardon นะครับเสียงเนี่ยถือว่าดังได้ใจเลยแล้วก็ในส่วนของหน้าจอ DisplayMate ระดับ A+ เป็นอย่างไรไปดูพร้อมกันไหม ลำโพงนี่คือดังบึ้มๆเลยนะ ดูดิสวยมากนะครับ สวยมากสวยจริงๆและด้วยหน้าจอที่เป็นขอบโค้ง4ด้านนะครับไอ้ตรงนี้โค้งไม่เยอะแต่ด้านข้างนะครับก็ถือว่าประมาณหนึ่งใช้แล้วผมก็ไม่รำคาญเท่าไหร่นะครับการติดฟิล์มกันรอยหน้าจอเนี่ยมีติดให้แล้วนะ นี่สวยมากชัดมากๆครับ เป็นรุ่นหนึ่งที่ดูแล้วเต็มตาและขอบมันสุดจริงๆอ่ะ ดูความสวยงาม ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้นะครับผมว่าผมลืมเรื่องกล้องหน้าฮะกล้องหน้าที่ใส่มานะครับขนาด 20 ล้านพิกเซลนะครับถามว่ามันคมชัดเหมือนกล้องหลังไหมขอเปิดให้ดูบนหน้าจอนี้ก่อนนะครับสำหรับกล้องหลังนะฮะนี่คือกล้องหลังครับท่านผู้ชมฮะ น้องเดซี่ ชัดมากๆชัดเลย สีสันนะครับอาจจะรู้สึกว่ามัน over under ไปบางครั้งบ้างนะครับแต่ว่าการเก็บรายละเอียดเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นพื้นขาวแบบน้องแมวแบบนี้เนี่ยผมว่าเขาเก็บรายละเอียดต่างๆได้ค่อนข้างดีเลยนะครับถ่ายย้อนแสงนะครับก็มี flare บ้างนะครับแล้วก็บริเวณที่ย้อนจังๆเนี่ยก็ยังสามารถเห็นได้อยู่นะครับซอฟต์แวร์ค่อนข้างจัดการออกมาได้ดีครับภาพถ่ายต่างๆของกล้องหลังนะครับก็สามารถแสดงบนหน้าจอนี้ได้ไม่มีปัญหาครับส่วนกล้องหน้าที่ผมลองมานะครับก็จะเป็นความคมชัดที่ชัดมากๆดูสิคือแบบถ่ายง่ายๆเลยนะ หลุมสงหลุมสิวนะครับรูของขนคิ้วต่างๆลายผมเหงื่อเห็นครบทุกอย่างจริงๆฮะการกันสั่นวิดีโอก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมไปลองมานะครับโดยที่ผมลองมา2ส่วนนะครับคือส่วนแรกนะครับก็จะเป็นการกันสั่นระดับกลางนะครับการกันสั่นตรงนี้เนี่ย ก็เรียกว่ามันก็ใช้งานได้ไปวัดไปวาแหละดูสิ เหมือนตอนที่เราเดินถือถ่ายนะครับ อาจจะมีจังหวะที่เท้าลงพื้นนะครับ ขยับขยับอยู่บ้าง การ pan ต่างๆ มันก็รู้สึกว่ามีภาพไหวๆบ้างนะครับ ก็ดูเป็นนิ่งดีไม่ปวดหัวไม่มึนหัวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดการสั่นระดับ Pro นะครับ มันจะนิ่งราวๆกับการใช้ gimbal เลย ดูสิ นิ่งมาก แต่แน่นอนครับว่าภาพก็จะโดน crop มากกว่านะครับ แล้วผมรู้สึกว่าความคมชัดเนี่ย การกันสั่นโหมดเมื่อกี้เนี่ยมีความคมชัดที่มากกว่านิดนึงเหมือนกัน อันนี้เนี่ยก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนแหละ มีกิมมิคมากมายนะครับ เช่นการถ่ายกล้องคู่นะครับ multicam การโคลนวิดีโอ การถ่ายภาพที่เป็น 50 ล้านพิกเซล การถ่าย ultra night ตอนกลางคืนนะครับที่เป็นจุดเด่นของเขา พอร์ตเชื่อมต่อของตัวเครื่องนะครับจะมีเฉพาะ USB-C เท่านั้น ไม่มีช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรมาให้ตามสมัยนิยมของตัวท็อปนะครับ IR Blaster ยังมีให้อยู่ และก็ตัวเครื่องเนี่ยป้องกันน้ำระดับ IP68 อีกด้วย เรียกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปหนึ่งที่เราเล่ายาวมากๆ ฟีเจอร์เยอะจริงๆ แต่การหาซื้อนั้นสิน่าจะยากกว่านะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือ Mi 11 Ultra ฮะสมาร์ทโฟนรุ่นหนึ่งนะฮะที่เป็นตำนานอย่างแน่นอนครับ มาพร้อมกับดีไซน์ที่สุดยอดแห่งความเอกลักษณ์ครับ สี Ceramic White และ Ceramic Black นะครับที่เรียกว่ามันสวยงามจริงๆครับ หน้าจอหลังนะครับ 1.1 นิ้วแสดงผลต่างๆ ได้ ใช้งานได้หลากหลายจริงๆ การที่เครื่องใหญ่ Ultra แบบนี้เนี่ยตำนานนี้อยู่ตลอดไปแน่นอนครับ เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน Xiaomi รุ่นใด วันนี้ผมพัดจาก 3PAT Review ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วย ใครสนใจสั่งซื้อสมาร์ทโฟน Xiaomi Poco Redmi และอื่นๆ กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ บ๊ายบาย ฝาก subscribe ด้วย วันนี้ผมไปแล้วครับ กับตัวนี้ Mi 11 Ultra
สำหรับคนที่สนใจ Mi 11 Ultra 5G สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Poco สามารถสั่งซื้อกับ Official Store ร้าน Xiaomi แท้ประกันศูนย์ไทย 100%โดยตรง เก็บเงินปลายทางก็ได้ สั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ